เอ้ยฉันว่าจะไปทำงานที่ในเมืองอ่ะพอดี ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะเดี๋ยว
อะ
อยู่ในบ้านก็ไม่มีอะไรฮะ
นะนี่นายคิดดีแล้วอย่างนั้นเหรอที่จะไปทำงานในเมือง
ถ้าเกิดฉันไม่ทำแล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มยากจนแล้วด้วย
ก็จริงฮะ ที่บ้านเราก็ปลูกแค่แครอทซะด้วย
ให้กินแค่เราทั้งชาติพูดไม่ไหวแล้วเนาะ
งั้นก็ตามสบายเลย แต่อย่าลืมกลับมาด้วย
โอ้ไม่ได้เลย แล้วไงต่อ
อ้าวจะมาทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
สวัสดี
เชิญนั่งก่อนสิ
ครับ ผมมาสมัครงานครับ
แต่ตอนนี้ก็มีตำแหน่งว่างอยู่แค่ตำแหน่งเดียวนะ นายจะทำไหมล่ะ
ทำครับไม่มีอะไรกินแล้วครับ
เป็นตำแหน่งที่ ทำงานหนักมากเลยนะ เป็นตำแหน่งก่อสร้างอะ
อ๋อโอเคครับได้เลย
งั้นก็เชิญไปก่อสร้างเลย เพราะว่าตอนนี้คนอื่นเขาไม่สบาย นายมาก็พอดีเลยแหละ เดี๋ยวฉันจะให้เงินเดือนนายเป็นพิเศษเลย
อ๋อโอเคครับโอเคครับ ว่าแต่หัวหน้าชื่ออะไร
เออ เออ ผมชื่อสปีกเกอร์แมน เรียกสั้นๆว่าสปีกเกอร์ก็ได้
โอเคครับ
ห้องน้ำอยู่ทางนั้นนะครับ
อ๋อโอเคครับกำลังปวดพอดีเลย ไปเลยครับบ๊ายบาย โฆษณาตัดหน้า
อืม ทำงานได้ดีมากเลย เนี่ย ถ้าทำงานเสร็จแล้วไปเอาอาหารอยู่ที่ในห้องได้เลยนะ พอดีว่ามีเหลืออยู่
โอเค
โอเค
โอเคครับ
ไม่ว่าฉันจะไปนอนซะหน่อยนะ
ไม่ทำงานช่วยแล้วเหรอ
อะไรนะ
ฮะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เย้มาเมื่อกี้เย้มันวิ่งผ่านมา
แล้วไป นอนต่อแล้ว
เสร็จแล้ว โอ้
อืออะไรนะ
โอเค เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเหรอฮะเจอกินอาหารเลย โอ้ดูท่าจะหิวมากเลยนะเนี่ย เอาเงินเดือนไปเลย
ก็ที่บ้าน
เออว่าแต่ที่นายน่ะนายมาจากเมืองนอกใช่ไหม
Yes เอามาจากอเมริกา
ไม่เชื่อครับหมู ในหลักฐาน
ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
หลับต่อแล้ว
ทำงานเสร็จวันแรก เนี่ย รีบเอาคอนกรีตคืนเลย ช่างมันละกัน กลับมาแล้ว
เออของชิ้นนั้นอยู่ไหนเนี่ย นายได้เอาอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ ทำไมฉันหาของบางอย่างไม่เจอเลย
ฮะ บางอย่างที่นายพูดถึงคืออะไร
คือฉันหาชุดที่ฉันมักจะใส่เป็นประจำอยู่อะนะ นายได้เอาไปหรือเปล่าอะ
ฉันไม่ได้เอาไปนะไม่เห็นฉันไปทำงานแล้วฉันก็รีบไปเลย
เออว่าแต่ได้เงินเดือนมาเยอะปะเนี่ย
เอ่อ อ๋อได้มาหนึ่งเอมเมอรัลเลยอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ โอ้หนึ่ง emerald เลยเหรอ สุดยอดไปเลยนะเนี่ย เออจริงด้วย
แต่
พอดีไปซื้อแอปเปิลมานะ นายจะกินด้วยกันไหมแอปเปิล
ฉันกินอิ่มแล้ว
อ้าวไหนบอกอิ่มแล้วอ่ะ
ฉันไม่ได้กิน นายคิดไปเองเหรอ
ไม่เชื่อครับหมู นอนกันเถอะ
โอเค
ทำไมกดนอนไม่ได้